สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดดาราค่ะ นุ่นเนตรชนกเจอดราม่านักร้องนอหนูเทงาน ล่าสุดเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วตอบหายไปเพราะอะไร เรียกได้ว่าวงการบันเทิงมีเรื่องให้คอยเผือกไม่หยุดเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เจ้าของแบรนด์ดังได้โพสต์ข้อความถึงนักร้องนอหนูเทงาน ทีมงานติดต่อไม่ได้ ทำให้เกิดความเสียหาย ผู้ใหญ่และ ซี อี โอ ต้องมานั่งรอตั้งนาน โดยระบุข้อความว่า น้องนอหนูที่เทงานไปช่วยออกมาแสดงความรับผิดชอบในการเทงาน อย่านิ่ง อย่าคิดว่าดัง อย่าคิดว่า เอฟ ซี เยอะ อย่าคิดว่ามีคนปกป้อง ผิดคือผิด ซึ่งล่าสุดทางด้านนุ่นเนตรชนกหรือหลายคนรู้จักในชื่อนุ่นดำดง ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษไปยังเจ้าของแบรนด์ดังกล่าว พร้อมให้เหตุผลว่าไม่ได้มีเจตนาเทงาน โดยระบุว่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องนุ่นเนตรเทงาน ดังแล้วเทงาน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอโทษทางผู้บริการแบรนด์กังนัม และขอโทษพี่เฟิร์น สำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น คือเรื่องของเรื่องณวันนั้นนะคะ ก่อนหน้าวันนัดคือวันที่สิบ วันนั้นนุ่นได้ไปงานลิเก และระหว่างเล่นลิเกมันมีผื่นขึ้นบริเวณหลัง ซึ่งพอกลับมาถึงบ้าน นุ่นก็เลยกินยาแก้แพ้ เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นไข้ เนื่องจากมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นผื่น แล้วจากนั้นนุ่นก็หลับ หลับลึก หลับยาวเลย นุ่นมาสะดุ้งตัวตื่นอีกทีก็คือตอนหกโมงกว่าๆ เกือบหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเอ็ด หรือคือวันนัด ตอนนั้นนุ่นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วเห็นว่ามีคนติดต่อหานุ่นเยอะมาก แต่ไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลย ด้วยความที่งานมันคลาดเคลื่อนเวลา นุ่นก็เลยรีบส่งไปหาพี่เฟิร์น ส่งไปขอโทษพี่เขา บอกเขาไปตรงๆว่านุ่นเพิ่งตื่น กินยาแก้แพ้ไป ก็คือส่งไปขอโทษเขาตอนนั้นเลย จริงๆแล้วนุ่นไม่ใช่ว่าดังแล้วเทงานอะไรอย่างนั้นนะคะ นุ่นไม่ได้มีเจตนาเลยสักนิด ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่มีเจตนากับการเทงานทิ้งงาน เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ณ วันที่สิบเอ็ด สำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันเป็นความผิดของนุ่นเอง นุ่นหลับโดยที่ไม่มีใครติดต่อนุ่นได้เลย มันเป็นความผิดพลาดของตัวนุ่น และนุ่นก็ขอรับไว้เพียงแต่คนเดียว ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรทางทีมงานเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ